สวัสดีครับ ผมนาย Suraphat Sohmeeloh อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/7 เลขที่ 4 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับผม สัญลักษณ์ทางศาสนาของพราหมณ์ฮินดูนะครับ สัญลักษณ์ที่สำคัญที่สุดคือตัวอักษรที่อ่านว่าโอม มาจากอบวกอุบวกกับมะนะครับ เป็นแทนพระตรีมูรติ เทพคืออแทนพระนารายณ์หรือพระวิษณุ อุแทนพระพรหม มแทนพระศิวะหรือพระอิศวรนะครับ เมื่อรวมกันเข้าเป็นอักษรเดียวกลายเป็นอักษรโอม แทนพระปรมาตมันพระเจ้าสูงสุดไม่มีตัวตน สัญลักษณ์นี้ทุกนิกายทุกลัทธิในศาสนาของพราหมณ์ฮินดูต้องใช้เป็นประจำนะครับผม การกำเนิดศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ ศาสนาฮินดูเป็นศาสนาเก่าแก่ของชาวอารยันนะครับกำเนิดขึ้นที่ประเทศอินเดีย ก่อนศาสนาอื่นๆ โดยมีพราหมณ์เป็นผู้สั่งสอนและประกอบพิธีกรรมจึงเรียกกันว่าศาสนาของพราหมณ์ หรือศาสนาพราหมณ์นะครับผม สิ่งเคารพสูงสุดนะครับ ศาสนาฮินดูเป็นศาสนาประเภทเทวนิยม คือเคารพยอมรับเรื่องเทพเจ้าเป็นสิ่งสูงสุดนะครับ โดยเทพเจ้า3องค์ที่ชาวฮินดูให้ความเคารพสูงสุด อันได้แก่องค์ที่1นะครับ พระพรหมที่เป็นเทพเจ้าผู้สร้างหรือให้กำหนดทุกสิ่งในเอกภพขึ้นมานะครับ 2 พระวิษณุหรือพระนารายณ์ที่เป็นเทพเจ้าผู้ปกป้องรักษานะครับผม องค์ที่3คือพระอิศวรหรือว่าพระศิวะนั่นเองนะครับ ที่เป็นเทพเจ้าผู้ทำลาย เทพเจ้าทั้ง3องค์นี้รวมเรียกกันว่าตรีมูรตินะครับ ที่เป็นเทพเจ้าสูงสุด แต่ว่าชาวฮินดูนะครับยังนับถือเทพเจ้ารองลงมาอีกมากครับ ประมาณ300ล้านองค์ครับผม และนี่คือเทพเจ้าทั้ง3องค์นะครับ คนแรกคือพระพรหมนะครับ ส่วนคนที่2คือพระวิษณุหรือพระนารายณ์นะครับ คนที่3คือพระศิวะหรือพระอิศวรนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม เหล่าเทพเจ้าที่ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนับถือกันนะครับผม เรื่องต่อไปก็จะเป็นศาสดานะครับ ศาสนาฮินดูนี่ไม่มีศาสดาเพราะสืบทอดกันมานานจนไม่รู้ว่าใครเป็นผู้สั่งสอนคนแรกนะครับ แต่ว่าจะมีฤาษีและพราหมณ์เป็นผู้สั่งสอน และพัฒนาหลักคำสอนสืบต่อกันมาเรื่อยๆนะครับผม สไลด์ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของคัมภีร์นะครับ คัมภีร์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดูเก่านั้นมีอยู่ 4 คัมภีร์นั่นก็คือเล่มที่ 1 นะครับ คัมภีร์คเวทครับ เป็นคัมภีร์สำหรับใช้สวดสรรเสริญพระเจ้าของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั่นเองนะครับ เล่มที่ 2 คัมภีร์ชุรเวท เป็นคัมภีร์รวบรวมบทร้อยกรองในพิธีบูชายัญในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ ต่อมาเล่มที่ 3 คัมภีร์สามเวท เป็นคัมภีร์รวบรวม บทสวดมนต์สำหรับประกอบพิธีกรรมต่างๆของประชาชนทั่วไปนะครับ เล่มที่ 4 คัมภีร์อาถรรพเวท เป็นคัมภีร์เวทมนต์คาถา คัมภีร์เหล่านี้เรียกว่าคัมภีร์พระเวท แต่ต่อมาได้เกิดคัมภีร์อุปนิษัทขึ้นอีก ซึ่งเป็นคัมภีร์ที่กล่าวถึงเรื่องธรรมชาติของจักรวาลและวิญญาณมนุษย์ อันส่งผลกระทบ ถึงความคิดและการดำเนินชีวิตของชาวอินเดียเป็นอย่างมากนะครับผม สรุปหลักคำสอนของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ คำสอนสำคัญในคัมภีร์อุปนิษัทนั้นสรุปได้ 5 เรื่องคือ 1. ปรมาตมัน หรือพรหม คือวิญญาณหรือตัวดั้งเดิมหรือใหญ่ที่เที่ยงแท้ถาวร เป็นหนึ่งและอมตะนะครับ 2. อาตมัน หรือชีวาตมัน คือส่วนย่อยของปรมาตมัน หรือพรหมที่แยกออกมาอยู่ในแต่ละบุคคลนะครับ 3. การกลับเข้าไปรวมกับปรมาตมันหรือพรหมได้ นั้นคือการพ้นทุกข์ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีก ข้อที่ 4 ชีวาตมันจะกลับไปรวมกับปรมาตมันได้นั้น ผู้นั้นจะต้องบำเพ็ญกิริยาประกอบพิธีต่างๆ จนบรรลุ โมกษะ หลุดพ้นจากอัตตา ชีวาตมันก็จะกลับไปรวมกับปรมาตมันได้ 5. เรื่องกฎแห่งกรรม คือสอนว่ากรรมเป็นเครื่องกำหนดของชีวิตในภพหน้ากล่าวคือ ใครทำสิ่งใดในชาตินี้ย่อมได้สิ่งนั้นในชาติหน้านะครับผม นี่คือคำสอนหลักของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับผม หลักความเชื่อที่สำคัญของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ คำสอนในคัมภีร์อุปนิษัทนี้เองที่ทำให้เกิดความเชื่อเรื่องวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดนะครับผม และเรื่องนรกใต้ดินสวรรค์บนฟ้า ผีสางเทวดาต่างๆขึ้นมา รวมทั้งเรื่องอวตารของพระนารายณ์ที่เกิดมาเพื่อช่วยโลก เช่น อวตารมาเป็นพระรามเพื่อฆ่ายักษ์ทศกัณฐ์นั่นเองนะครับ หรือแม้เรื่องอวตารมาเป็นพระพุทธเจ้าเพื่อสอนพวก อสูรผิดๆจะได้ไม่มีฤทธิเดช จะได้กำจัดได้ง่าย เป็นต้น นี่เองที่ทำให้ผู้ที่ไม่รู้จักพุทธศาสนาอย่างถูกต้องก็จะเชื่อกันว่าพุทธศาสนานั้นแยกออกมาหรือเป็นเพียงสาขาหนึ่งของศาสนาฮินดูเท่านั้น ซึ่งความเชื่อนี้ก็ได้เข้าไปปะปนอยู่ในหลักคำสอนของพุทธศาสนาในระดับศีลธรรมเต็มไปหมด และก็ยังเป็นสาเหตุสำคัญนะครับที่ทำให้พุทธศาสนาสูญหายไปจากอินเดียอีกด้วยนะครับผม นิกายนะครับ นิกายใหญ่ของศาสนาฮินดูมีอยู่ 6 นิกาย คือ นิกายไวษณวะนะครับ ซึ่งนับถือพระวิษณุเป็นเทพเจ้าสูงสุด 2 นิกายไซวะ ซึ่งนับถือพระศิวะเป็นเทพเจ้าสูงสุด พวกนี้เรียกว่าพวกลึงยัตนะครับ ซึ่งนิยมพกลึงเล็กๆคาดไว้ที่เอวนะครับ 3 นิกายศักดา ซึ่งพวกนี้นับถือลักษณะสตรีเพศ คือนับถือมเหสีของพระวิษณุ คือเจ้าแม่กาลีในฝ่ายที่ดุร้าย 4 นิกายคณพัทยะ ซึ่งนับถือพระคเนศที่มีเศียรเป็นช้าง 5 นิกายสรพัทธะ ซึ่งนับถือบูชาพระอาทิตย์เป็นเทพเจ้าสูงสุด 6 นิกายสมารัฐะ ซึ่งเป็นนิกายใจกว้างนับถือเทพเจ้าทุกองค์นะครับผม ความเชื่อและหลักปฏิบัตินะครับ ชาวอินเดียจะมีการแบ่งผู้คนออกเป็นพวกๆหรือวรรณะตามความเชื่อจากศาสนาฮินดู คือ 1. วรรณะพราหมณ์เป็นวรรณะสูงสุด ได้แก่พวกผู้ประกอบพิธีกรรมต่างๆนะครับ 2. วรรณะกษัตริย์ ได้แก่พวกกษัตริย์หรือผู้ปกครองบ้านเมือง 3. วรรณะแพศย์ ได้แก่พวกพ่อค้าช่างฝีมือนะครับ 4. วรรณะศูทร ได้แก่พวกคนใช้นะครับผม ประเทศที่นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ ปัจจุบันศาสนาฮินดูจะมีผู้คนนับถือมากเฉพาะในประเทศอินเดีย และยังมีผู้ที่ทรมานร่างกายหรือบำเพ็ญทุกกิริยาเพื่อให้บรรลุถึงโมกษะอยู่ด้วย แต่ก็มีผู้คนนับถือประปรายอยู่ในประเทศต่างๆทั่วโลก และนิยมเรียกกันว่าศาสนาพราหมณ์นะครับผม ประเพณีนะครับ ศาสนาฮินดูมีประเพณีต่างๆมากมาย ส่วนมากจะเป็นประเพณีบูชาเทพเจ้า เช่น การฆ่าสัตว์บูชายัญต่อเจ้าแม่กาลี ซึ่งบางครั้งก็มีการฆ่ามนุษย์เพื่อบูชายัญ เพราะเชื่อว่าเทพเจ้าจะพอใจและดลบันดาลให้ความหายนะหรือโรคระบาดหายไปได้นะครับผม ผู้สืบทอด ศาสนาฮินดูจะมีพราหมณ์เป็นผู้ผูกขาดการประกอบพิธีและทำหน้าที่สั่งสอนนะครับ และจะมีการเรียนพระเวทหรือศึกษาคัมภีร์พระเวท ถ้าใครเรียนจบถือว่าเก่งมาก จนเกิดประเพณีว่าผู้หญิงจะต้องกลับไปสู่ขอผู้ชายมาแต่งงาน เพราะว่าผู้ชายมีค่าสูงส่ง โดยผู้จบพระเวทจะสามารถประกอบพิธีทำให้มีรายได้งามอย่างเช่นถ้าใครจะให้ญาติที่ตายไปแล้วนะครับ ได้ขึ้นสวรรค์จะต้องนำทรัพย์หรือของที่มีค่า เช่นโคมาให้พราหมณ์มากๆ เพื่อพราหมณ์จะได้สวดส่งวิญญาณของญาตินั้นให้ขึ้นสวรรค์ ถ้าใครยากจนก็ไม่มีทางได้ขึ้นสวรรค์แน่นอนครับผม กระผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ